ครับก็สวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งนะครับวันนี้การแถลงข่าวเราจะเป็นแบบสบายๆนะครับแล้วก็คงจะพูดคุยกันในส่วนของ
ในการแข่งขันของประเทศเรานะครับของเมืองไทยเรา ก็จะได้ผลิตสิ่งต่างๆออกมา
ปีที่แล้วจ่าย title 25 ล้าน ปีนี้จ่ายปีละ 70 ล้าน รวม 2 ปี 140 ล้านนะครับ อันนี้ยังไม่รวม event on ground นะครับที่เราพยายามสร้างสรรค์ ผมอยากให้คนที่ไปดูฟุตบอลได้ประสบการณ์มากกว่าการชมฟุตบอลนะครับ